กราบสวัสดีชาว FC Mobile ไม่ว่าจะเป็นสายฟรีสายเติมสายพาร์ททุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับเราจะมาแลกนักเตะ U T O T Y นะครับเดมเบเล่แล้วก็เป็นเฟอร์จิลฟานไดก่อนที่จะไปรับชมนะครับฝากพี่น้องช่วยกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งกันด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไปแล้วก็เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ
พี่ๆน้องๆท่านใดนะครับที่กำลังหาร้านเติมเกมนะครับต้องร้าน คุกกี้แลนด์ Shop เท่านั้นนะครับร้านจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมายครับเติมสนุกไม่สะดุดต้อง คุกกี้แลนด์ Shop เท่านั้นครับราคาถูกรวดเร็วปลอดภัยแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ
สำหรับวันนี้นะครับนักเตะ Ultimate นะครับ U T O T Y ได้เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราพาไปดูในส่วนของกิจกรรมก่อนนะครับวันนี้เราตั้งใจจะมาแลกเป็นเดมเบเล่แล้วก็เป็นเฟอร์จิลฟานไดนะครับอีกตัวหนึ่งในทีมของเราที่มีก็จะเป็นในส่วนของนูโน่เมนเดสนะแต่ว่าแต้มเพิ่ม rank ของเรายังไม่เพียงพอนะครับในการอัพ rank ถึงเม็ดแดงเราก็เลยจะยังไม่ทำการแลกเปลี่ยนนะครับเดี๋ยววันนี้เรามาดูกิจกรรมกันก่อนนะครับว่ากิจกรรมในส่วนของนักเตะ U T O T Y นะครับหรือว่า Team of the Year นะครับตัว Ultimate เนี่ยมีอะไรเพิ่มเติมกันบ้างนะครับในส่วนของหน้าหลักนะก็จะเป็นในส่วนของ Star Pass นะครับจะเป็น Beckenbauer ครับใครที่สนใจอยากจะเติม Star Pass นะครับไม่ว่าคุณอยากจะได้เป็น Beckenbauer หรือจะเป็นตัวดราฟหรือจะเป็น FC Point หรือจะเป็นเพชรแดงนะร้าน คุกกี้แลนด์ช็อปยินดีให้บริการนะครับลิงก์เพจจะอยู่ใต้คลิปในส่วนของหน้าหลักนะครับก็จะมี Star Pass ก็ตามนี้เลยนะแล้วก็กิจกรรมไม่ได้มีอัปเดตอะไรนะครับในส่วนของนักเตะกองหลังครับใครที่ยังทำกิจกรรมไม่ครบหรือว่ายังไม่จบเนี่ยสามารถมาทำกิจกรรมต่อได้ระยะเวลากิจนะครับยังคงหลงเหลืออยู่นะครับน่าจะประมาณสักยี่สิบเอ็ดวันนะครับประมาณนี้นะแล้วก็นักเตะไอคอนครับตรงนี้ก็ยังสามารถทำกิจกรรมได้นะแล้วก็มาที่หน้าสุดท้ายครับ Ultimate U T O T Y นะครับตรงนี้ก็อัปเดตเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็ตามนี้เลยนะแล้วก็ตัวที่สิบสองนะครับราฟินญานะครับใครที่จะแลกก็คิดให้ดีๆนะครับบอกเลยว่าราฟินญาใช้ตัวไหลค่อนข้างที่จะเยอะนะครับบอกเลยว่าโคตรเวอร์นะไหนใครแลกราฟินญาครับคอมเมนต์บอกมาหน่อยนะครับอะไรโดนจิตโดนใจให้ทุกคนแลกถ้าราฟินญานะครับอัพเป็นเท้าไซส์ห้ากว่าห้าเนี่ยผมจะไม่ว่าอะไรเลยนะแต่ว่านี่ครับค่าพลังเท้ายังคงเป็นห้าสี่นะครับฝีเท้าต่างๆแล้วก็ค่าพลังงานก็เหมือนที่ได้พูดไปเมื่อวานนี้นะครับก็มีท่า skill เลี้ยงเร็วนะมี playmaker ยิงปั่นโค้งยิงประตูที่ไกลครับแล้วก็ work rate เป็นสูงกลางท่า skill เป็น roulette นะสำหรับลาฟินยานะครับถามว่ามันเก่งไหมก็เก่งนั่นแหละนะสำหรับตำแหน่ง แอล ดับเบิลยู นะครับความเร็วขนาดนี้นะค่าพลังแบบนี้เก่งครบเครื่องแน่นอนนะสำหรับลาฟินยานะครับแล้วก็เป็นเดมเบเล่เอ็มบัปเป้นะ ก็มีเหนือชั้นมีเลี้ยงเร็วนะครับ บอกเลยว่านะครับกองหน้ามีแต่ตัวจี๊ดๆนะ ยกเว้นเออร์ลิง เบราท์ฮาแลนด์นะครับสำหรับฮาแลนด์เนี่ย ก็ไม่ได้แย่นะครับ ไม่ได้แย่นะ ติดอย่างเดียวครับ น่าจะเป็นค่าพลังงานสี่ดาวครึ่งนะ ถ้าเกิดว่ามาสี่ดาวครึ่งก็น่าจะจบๆแล้วสำหรับคนที่กำลังจะทำทีม หรือว่ากำลังจะเสริม โอ วี อาร์ ทีมครับ สามารถเลือกเป็น เออร์ลิง เบราท์ฮาแลนด์ได้นะครับสำหรับหน้ากิจกรรมภารกิจ U T O T Y ครับ ยังคงหลงเหลืออีก สาม สัปดาห์นะ ก็ตามนี้เลยนะครับ จะต้องเล่นให้จบจนครบ สาม สัปดาห์ คุณถึงจะได้ตัว Ultimate นะครับ Erling Braut Haaland แล้วก็จะเป็นในส่วนของกุนเด้ครับ นี่ครับ สองตัวนี้ คุณสามารถเลือกได้ หนึ่ง ตัวเท่านั้นนะครับ ใครขาดกองหน้าผมแนะนำว่าฮาแลนด์นะ แต่ถ้าเกิดว่าใครที่ไม่ได้ซัมบอต้าจากกิจที่แล้ว ผมแนะนำเป็นกุนเด้นะครับสำหรับกุนเด้ก็ ใช้ได้นะ สำหรับกุนเด้นะครับ เกมบุกดี เกมรับดีนะ ตัวนี้ work rate สูงๆด้วยนะครับ ก็จัดได้ก็จัดนะครับ เพราะว่ามันเป็นตัว Ultimate แล้วนะ มันก็คือตัวที่เก่งที่สุดนะสำหรับตำแหน่งนี้นะ ก็จะมีตัวหนึ่งก็จะมีอ่าซัมบอต้าซัมบอต้ามันจะเน้นสมดุลซะมากกว่านะครับ ก็ กุนเด้น่าใช้นะครับนะสำหรับกุนเด้เนาะสำหรับเออร์ลิง บราวน์ฮาแลนด์เนี่ย ก็ไม่ได้แย่นะครับ นะ สามารถเลือกได้ส่วน ไอ ดี รองของผมเนี่ย ถ้าเป็นไปได้นะครับ ผมจะเลือกเป็น Erling Braut Haaland นะครับโอเคนะสำหรับกิจกรรมครับ ภารกิจตรงนี้ สาม สัปดาห์นะครับ อีก สาม สัปดาห์ ถ้าเกิดว่าใครทำภารกิจตรงนี้จบนะครับ คุณก็เลือกได้เลยนะ ก็จบแล้วนะครับสำหรับ กิจกรรมนะครับ ที โอ ที วาย ยี่สิบหก ครับ ตามนี้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัว Ultimate หรือว่าอะไรต่างๆเนี่ย คือภารกิจจบสิ้นหมดเรียบร้อยแล้วนะครับ ใครที่ทำ เดินแต้มโทเค็นอะไรต่างๆเนี่ย ครบจบแล้วก็ จบเลยนะครับ ไม่ได้มีกิจกรรมอัปเดตอะไรแล้วนะครับ ก็จะมีแค่กิจกรรมท้ายสุดก็คือ รับในส่วนของกิจกรรมตรงนี้ครับผมนะ กุนเด้กับ Erling Braut Haaland นะครับ ตามนี้เลยนะ โอเคนะครับ จบเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราพาไปดูในส่วนของร้านค้านะครับ ในส่วนของร้านค้านะครับ บอกเลยว่า โอ้โห ลดราคาลดกระหน่ำ summer sale นะครับ นี่ครับ นะ ก็ถ้าเกิดว่าใครอยากจะเติมนะครับ ร้านคุกกี้แลนด์ช็อปนะ บอกเลยว่าราคาถูกแน่นอนครับ ถูกกว่าเติมเองแน่นอนนะครับ ปลอดภัยแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับใครที่อยากจะลองเสี่ยงดวงสักเล็กๆน้อยๆนะครับนะสำหรับใครที่สนใจนี่ครับ หนึ่งพันห้าร้อย เอฟ ซี ได้เป็นตั๋วดราฟทองนะครับ Ultimate U T O T Y นะครับ ก็น่าจัดนะ น่าสนใจนะครับ นี่ครับ แพ็คต่างๆนะ แล้วก็แต้มเพิ่มแรงครับ โอ้โห น่าจัดนะครับ เดี๋ยวผมต้องมาจัดแล้วนะครับ อื่นๆก็ยังคงเหมือนเดิมนะครับ ตามนี้เลยนะครับสำหรับเรื่องการ แลกตั๋วดราฟนะครับ เดี๋ยวเราพาไปดูในส่วนของหน้าดราฟกิจกรรมนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของนักเตะ U T O T Y หนึ่ง แล้วก็เป็นนักเตะ U T O T Y สอง นะครับ จะแบ่งแยกกันนะครับ แต่ก็ยังคงใช้ดราฟเป็นดราฟตั๋วทองอยู่นะครับ ก็มีในส่วนของเดมเบเล่นะครับ นูโนเมนเดส ลาฟินยานะครับ ดีแคนไลท์ แล้วก็เป็นซาลิบานะครับ ในส่วนของ U T O T Y สอง นะครับ ก็จะมีเฟอร์จิลฟันไดครับ คริยันเอ็มบัปเป้ครับ วิทินยานะครับ เปรดี้ แล้วก็จะเป็นในส่วนของ ดอนนารุม่านะครับ ที่เป็น โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยสิบหก ครับ แล้วก็เป็นไอคอน ที โอ ที วาย นะครับ ตามนี้เลยนะ แล้วก็ที่มีอัปเดตเข้ามาก็จะเป็นในส่วนของดราฟกิจจินก้านะครับ ตามนี้เลยนะครับ ส่วนกิจกรรมเดี๋ยวเราพาไปดูกันแป๊บหนึ่งนะครับ สำหรับกิจกรรมจินก้าครับ มาดูกันเลยดีกว่านะครับ นี่ครับ Star Pass นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของเปาโลดิบาร่านะครับ เม็ดส้ม โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยยี่สิบ นะ ตัวนี้ก็น่าใช้อยู่เหมือนกัน ก็ไม่ได้แย่นะครับ สำหรับเปาโลดิบาร่านะครับ มีคุณสมบัติยิงปั่นโค้งครับ ยิงประตูได้ไกล แล้วก็ playmaker work rate เป็นสูงต่ำ ถ้า skill เป็นรูเล็ตนะครับ น่าใช้อยู่เหมือนกันนะ สำหรับกิจกรรมจินก้านะครับ เราจะได้ตั๋วฟรีหนึ่งใบนะครับ แล้วก็เล่นเกม skill เราจะได้ตั๋วอีกสองใบนะครับ ตั๋วจินก้านะ หลังจากนั้นครับ มาเล่นในส่วนของแมตช์นะครับ จะเป็นการเล่นกับบอทนะครับ แล้วก็นี่ครับ กดแล้วก็เงื่อนไขก็ตามนี้นะครับ แล้วก็สามารถรับโทเค็นนะครับ เป็นโทเค็นจินก้านะครับ แล้วก็มี วี เอส เอ นะครับ Head to Head ครับ ตามนี้เลยนะ หลังจากนั้นนะครับ ก็จะมีในส่วนของกระดานจัดอันดับรายสัปดาห์นะครับ จะมีของรางวัลแล้วก็มีตั๋วดราฟด้วยนะ ของรางวัลก็ตามนี้ครับนะ มีชุด มีตั๋วดราฟด้วยนะครับ สองตั๋วนะครับ เพชรแดง สองพัน นะครับ เพิ่มแรง สี่ร้อย แล้วก็จะมีในส่วนของซาวินโยนะครับ ตำแหน่ง แอล ดับเบิลยู ครับ ตัวนี้ก็เท้าห้าสามนะ ก็ไม่ได้แย่นะครับผม โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับกิจกรรมจินก้าครับ ในส่วนของหน้าไฮไลท์ครับ นักเตะก็ตามนี้นะ ตรงนี้ก็จะมีกล่องนะครับ มีในส่วนของกล่องกิจกรรมกินก้านะครับ ก็น่าจะเป็นในส่วนของคาร์ลอสอัลเบโตประมาณนี้นะครับสำหรับกิจกรรมนี้ โอเคนะครับ ก็พอหอมปากหอมคอนะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำการแลกในส่วนของนักเตะนะครับ U T O T Y นะครับ เป็นเดมเบเล่นะครับ แล้วก็จะเป็นเฟอร์จิลฟานไดนะครับ อยู่ไหนเอ่ย เฟอร์จิลฟานไดอ่ะ อยู่นี่เอง จริงๆแล้วเราน่าจะได้แลกทั้งหมดสามตัวนะครับ แต่ว่าตอนนี้แต้มเพิ่มแรงของเราไม่เพียงพอนะครับสำหรับนูโน่เมนเดสนะครับ ตอนนี้ได้แค่เม็ดม่วงเท่านั้นนะครับ เดี๋ยว คงต้องเป็นรอบต่อไปนะครับน่าจะได้ทำการแลกเปลี่ยนนะครับผมโอเคนี่ครับสำหรับลาฟินยานะครับใช้ตัวไหลโคตรของโคตรเยอะเลยนะครับไม่รู้จะเวอร์ไปไหนนะครับใช้ทั้งหมดยี่สิบตัวต้องเป็นนักเตะ ที โอ ที วาย ยี่สิบหก โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยสิบห้า บวกนะไม่ว่าจะเป็นนักเตะธรรมดาหรือว่าไอคอนครับสามารถแลกได้นะครับผมนะโอเคก็ประมาณนี้นะครับถ้าเกิดว่าจะให้ผมแลกลาฟินยาเนี่ยสามารถแลกได้ไหมแลกได้ครับผมมีลาฟินยาแต่ไม่มีแต้มเพิ่มแรงนะครับสิ่งที่ขาดก็คงจะเป็นนักเตะ โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยสิบห้า นะครับที่ยังคงต้องขาดนะถ้าเป็นไปได้นะครับระยะเวลาอีกยี่สิบเอ็ดวันถ้าเกิดว่าผมเปิดดราฟแล้วผมดราฟได้นักเตะ โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยสิบห้า เยอะเนี่ยผมก็อาจจะทำการแลกลาฟินยานะครับเป็นตัวสุดท้ายของผมนะก็ประมาณนี้นะครับแต่ก็ระหว่างดราฟก็อาจจะมีโอกาสได้ตัวอื่นก็เป็นไปได้เหมือนกันมาเดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมาทำการแลกเป็นเดมเบเล่ก่อนนะครับเม็ดส้มแลกเม็ดส้มนะครับเพราะว่าผมตีเป็นเม็ดส้มแล้วนะต่อไปก็จะเป็นนักเตะ โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยสิบห้า นะครับจัดไปครับเดี๋ยวเก็บลาฟินยาไว้ก่อนนะครับการไว้ก๊อกสุดท้ายนะครับผมโอเคเรียบร้อยครับใช้แค่เจ็ดตัวเท่านั้นครับเราจะทำการแลกเปลี่ยนเลยนะครับจัดไปครับมาตอนนี้ตาทีมของเราก็ใกล้เต็มแล้วนะครับตัวที่สองครับเป็นเฟอร์จิลฟานไดครับผมเดี๋ยว อี พี ต่อไปก็อาจจะได้มาทำการรีวิวนะครับว่าตัวไหนเป็นอย่างไรบ้างครับมาทำการแลกเปลี่ยนเลยครับเรียบร้อยครับใช้แค่เจ็ดตัวเท่านั้นครับเฟอร์จิลฟานไดครับเข้าทีมของเราครับผมเอาเต็มแล้วเหรอขอดูแป๊บหนึ่งครับเต็มเรียบร้อยครับผมโอเคตอนนี้ตาทีมของเราเต็มเรียบร้อยครับเราจะได้ไม่เหนื่อยครับขอรับของรางวัลก่อนนะครับเพชรแดงตาทีมของเราเต็มเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ โอ วี อาร์ อยู่ที่ โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ นะครับเดี๋ยวเราจะทำการเอาเฟอร์จิลฟานไดเข้ามาในทีมก่อนนะครับมาดูว่าจะมีการขึ้นเป็น โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า หรือเปล่าครับแล้วก็เป็นเดมเบเล่นะครับขึ้นไหมยังไม่ขึ้นอ่ะทุกคนยังขาดอีกหนึ่งตัวไม่เป็นไรนะครับตอนนี้ก็อยู่ที่ โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ โอเคก็ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของเอ่อเรื่อง skill กันบ้างนะครับสำหรับเดมเบเล่นะครับนี่ครับแล้วก็มีในส่วนของการเลี้ยงบอลนะครับสภาพร่างกายการโหม่งนะผมจะอัพเป็นการเลี้ยงบอลนะครับสำหรับเดมเบเล่นะเรียบร้อยครับค่าพลังตอนนี้ก็ตามนี้เลยนะครับเรายังไม่ทำการ train นะครับต่อไปก็เป็นฟานไดนะครับ ฟานไดนะครับก็จะมีในส่วนของลูกโมงสภาพร่างกายนะครับแล้วก็การส่งบอลนะ ลูกโมงก็จะได้ในส่วนของการโมงนะแล้วก็สมดุลการกระโดดนะครับส่วนสภาพร่างกายก็ได้ความก้าวร้าวความแข็งแรงแล้วก็สมดุลนะการส่งบอลนะครับก็จะได้เป็นการส่งบอลลูกไกลลูกใกล้นะแล้วก็การมองผมจะอัพเป็นสภาพร่างกายกันแล้วกันนะครับเดี๋ยวเรามาทำการเทรนค่าพลังกันเลยนะครับ ทำการโอนเวลแป๊บหนึ่งนะครับ โอเคตอนนี้แต้มโอนเวลของเราเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราทำการโอนเวลแป๊บหนึ่งครับ เรียบร้อยครับได้เป็นเวลยี่สิบแปดนะครับเดี๋ยวเราจะทำการฝึกเพิ่มนะแล้วก็มาดูค่าพลังกันนะครับว่าเดมเบเล่กับเฟอร์จิลฟานไดครับจะได้ค่าพลังเท่าไหร่นะครับ สามสิบ โอเค ได้อยู่ แล้วก็เป็นฟานไดนะครับ โอเคเรียบร้อยครับเดี๋ยวเรามาดูค่าพลังของ เดมเบเล่กันนะว่าเป็นอย่างไรนะครับนี่ครับ ตอนนี้ เราได้ตาทีมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับค่าพลังก็อัปเดตน่าจะสูงสุดก็น่าจะประมาณนี้นะครับ ฝีเท้าหนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ครับแล้วก็การยิงหนึ่งร้อยแปดสิบแปดการส่งบอลหนึ่งร้อยห้าสิบการเล่นบอลหนึ่งร้อยเก้าสิบสี่สภาพร่างกายหนึ่งร้อยสามสิบแปดนะครับเท้าก็ซ้ายห้ากว่าห้าครับค่าพลังงานสี่ดาวครึ่งถ้า skill เป็นห้าดาวนะครับตามนี้เลยนะสำหรับเดมเบเล่สามารถยืนตำแหน่ง อาร์ ดับเบิลยู ได้นะครับ แล้วก็เป็นเฟอร์จิลฟานไดครับ ฝีเท้าหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดนะแล้วก็การยิงหนึ่งร้อยสิบเอ็ดการส่งบอลหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าการเลี้ยงบอลหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดการตั้งรับสองร้อยสิบเอ็ดนะครับสภาพร่างกายหนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ดนะแล้วก็ ค่าพลังต่างๆครับตามนี้เลยนะครับสำหรับเฟอร์จิลฟานไดนะครับโอเคก็ได้เข้าทีมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเหลือแค่นูโน่เมนเดสนะครับอีกหนึ่งตัวแล้วก็ ตัวสุดท้ายคาดการว่าอาจจะเป็นลาฟินยานะถ้าได้ก็ได้ถ้าไม่ได้ก็อาจจะไม่ได้นะครับผมมา ก็สุดท้ายท้ายสุดนะครับเดี๋ยวเราจะทำการใช้เพชรแดงนะครับในการดราฟนักเตะกันแล้วกันนะครับเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะ เมื่อเช้าผมก็ใช้เพชรแดงเปิดนะครับแต่ก็เกลือนะครับ เนี่ย สี่พันห้าร้อย เพชรแดงนะครับ แต่ใจจริงแล้วผมอยากได้เป็นลูกุลิตนะครับ เดี๋ยวลองเปิดเล่นกันแล้วกันครับไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่าครับมา โอ้โหไม่วอลครับ เรียบร้อยครับหมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเพชรแดงของเรานะโอเคครับก็สำหรับ อี พี นี้ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับวันนี้ใครดวงดีครับใครดับได้นักเตะตัวไหนลองคอมเมนต์บอกมาหน่อยเดี๋ยวสัปดาห์หน้านะครับผมจะทำการเติม FC Point แล้วก็ไปซื้อดับนะครับดับตั๋วทองแล้วก็มาสุ่มนะครับให้กับพี่น้องได้รับชมเดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าเราจะได้เป็นนักเตะ ยู ที วาย ตัวไหนนะครับโอเคนะครับสำหรับ อี พี นี้ก็ประมาณนี้นะครับถ้าเกิดว่าใคร ชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับ